ยายถามหน่อย
เด็กๆจ๊ะเรามาท่อง A B C กันเถอะ
กระเทอะ
บ๊ายบาย แล้วมาสนุกกันอีก
นี่อะไร นี่ใครอ่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ เรามาเรียนรู้ A B C ไปด้วยกันนะ
A B C D E F G H I J K L L O P Q R S T U V W X Y and Z ชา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 โอ้ยสร้างมาอีกแล้ว โอ้ย เออก็เอากิ๊บออกก่อนตัว เอาสร้างแต่งผมแต่งหน้าแต่ละมือข่อยนี่ อ้าว ฮะ อะไร อะไรลูก อ๋อ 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 อะไรอะลูก หวี หวี ไป อาบูอ๋อ อ๋อ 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 เสียงดังนะ อ๋อ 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 เออโอ้โห แม่นจังเลย แม่นจังเลย นี่โดนเลย ง่วงยังลูกปะนอนกันเถอะเนาะ นอนนะคะ หนูนอนนะ ง่วงยัง ยายยังไม่กวาดไอ้นั้นเสร็จเลย ยังดูดฝุ่นยังไม่หมดเลย